ผม
ครับ
อ่า ช่วงนี้ร้อนแรงเนาะ
ครับผม
ครับ เอฟ ซี เวลาลงคลิปไปเนี่ยผมลงคลิปทำคลิปไปนี่นะ
ครับ
เอฟ ซี เปิ้ลแบบ
ครับ
ฟังก่อนฟังก่อน เอฟ ซี เปิ้ลแบบปอชอบจะไดที่ผมแกล้งลุงชัยผมแย่ลุงชัย เปิ้ลบ่ชอบ เปิ้ล
ผมชอบไก่
เปิ้ลบ่ชอบผม เพราะว่าเปิ้ลเอ็นดูลุงชัย
ครับ
เปิ้ลเอ็นดูลุงชัยเปิ้ลบ่ชอบ เอฟ ซี นี่เปิ้ลบ่ชอบผมการแกล้งการแย่ลุงชัยเนี่ยลุงชัยมีความตุกตึงวันเนี่ย เปิ้ลบ่ชอบ บ่าเดียวเนี่ยเปิ้ลขอให้ผม ทำคลิปที่ลุงชัยมีความสุขทำคลิปเพื่อลุงชัยมีความสุขนักๆอย่าเปิ้ลแล้วลุงชัยอย่าทำเพื่อเปิ้ลได้ก่อนผมทำได้ทำคลิปเพื่อเพื่อลุงชัยมีความสุขนะเฉพาะวันนี้นะ
อ่า
ได้เนาะลุงชัยทำได้มีความสุขเปิ้ลอยากเห็นมุมน่ารักมุมมีความสุขของลุงชัยวันนี้ผมจะจัดคลิปเพื่อเห็นหนึ่งคลิป
ได้ ครับ
เนาะ
อืม
ลุงชัยยิ้มยิ้มแบบหวานเอาหวานที่สุดอ่ะเอาหวาน เออยิ้มแบบหวานแบบมีความสุขอ่ะยิ้มแบบมีความสุขแบบหวานที่สุดเลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอานับหนึ่งถึงสองถึงสามนับหนึ่งถึงเท่าไหร่ลุงชัยยิ้มเลยยิ้ม คอพับไปพับมาแบบมีความสุขเนาะเอาหนึ่ง สองสามเอาเริ่มยิ้มได้ แบบมีความสุขเลยเออยิ้มแบบมีความสุขเออ เออยิ้ม ครับผม สองวันจะให้ลุงชัยยิ้มนี่นะให้มีความสุขผมจะสร้างความสุขให้ลุงชัยสองวันหาฟังไปเตียวหนี
ก็
เออนี่ขอเชื่อผมกำ
ก็สองวันโป้ยัง
อ้าวก็ผม เอฟ ซี อยากเห็นมุมน่ารักมุมมีความสุขของลุงชัยไง
เออ ปอปอปอ
ฟังเดี๋ยวเนี่ยมาเออขอกำเดียวกำเดียวเอายิ้มยิ้มมาได้ลุงจะเตียวหนีผมไปอย่าง
เออแพ้ลืมเอาหรอก
เออยิ้มยิ้มเอายิ้มโอ้ยเดี๋ยวโทษโทษ ขอแบบมุมที่ลุงชัยมีความสุขที่สุดครับนี่ ครับผม เออถ้ายีนะฮักเยอะเยอะ เอฟ ซี ไม่ชอบมุมนะฮักมุมมีความสุขครับผม เอาเอาแหมเอาแหมไปเอาสองวันลุงสองวันผมขอเวลาสองวัน
สองวันปอไปไปกินไป
ผม ผมขอเวลาสอง
โอ้ยไปละ
ไปไหนลุยไปไหนเดี๋ยวอู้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  เอฟ ซี กันกะอ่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 ะ
หมอหมอ
ยิ้มเลยยิ้มแหมกำเดียวหนึ่งสอง ยิ้มเลยฮะมันไปยิ้มอ่ะยิ้ม หวานเออ
นี่โป้ยัง
เออเอาหวานหวาน
ก็นี่รอมานี่มา
เอาแบบมุมหวานหวานมุมน่าฮักแบบมีความสุขเอากำเดียวไปได้หรอหนึ่งสอง
โอ้ปอ
เอาหวานที่สุดเลยก่ะลุงเอาแบบหวานที่สุดนะขอรอบเดียว
อันนี้หวาน หวานสุดละ
อ่านั่งก่อน ครับผมมาดิ ขอกำอ่านความ เอฟ ซี เพื่อมันมีความสุขใหญ่เอา
เออ
หนึ่งสอง
ก็ที่ยังไม่ใช่คนเดียวไอ้ควาย
อ้าว ว่าเปิ้ลอยากเห็นมุมความสุขมีความสุขของลุงมาได้หรออันนี้ ถาม เอฟ ซี อ่ะลุงชัยมีความสุขหรือยังอีกอ่ะ
พอยังมา ให้เต็มปากหมดละ มีความสุขก็ยัง ไป